มันหอมอ่ะมันไม่ได้เหม็นสาบเลยนะมันหอม
เหรอ จะกินกี่ตัวเนี่ย ใครไม่เคยกินมากินด้วยกันนะเพื่อนๆเด้อ เมนูอะไรหันหลังมาแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นหนูนานี่ดูฟัน หนูนา
ไม่ ได้สับฟันออกเหรอ
ย่างไม่สับ อร่อย
หนูนาย่างซื้อมาเมื่อเช้านี้นะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อจากตลาดพอดีหลานเขาไปไต้มาเมื่อคืนนี้เขาเอามาขายให้3 ตัว 100เอ้ยไม่ใช่3 ตัว 100 3 ตัว 200
อร่อยที่สุดก็ต้องนี่แหละ
เขาว่าอร่อยกว่าเนื้อไก่นะเพื่อนๆหอมหอมกว่าไก่ด้วย
น่องเนี่ยสุดยอดละ
มาเด้อมาเด้อ เค็มนะเว้ย
อืม
รสชาติเป็นไง อันนี้คนเมืองกาญนะเพื่อนๆคนเมืองกาญมาอยู่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็กินหนูเป็นครั้งแรก มันยังไงมันต่างจากเนื้อไก่ยังไงน้องอธิบายดิ
หอมมาก
หอมเหรอ
อืม
หอมกว่าไก่เลยเหรอ
มันหอมอ่ะมันไม่ได้เหม็นสาบเลยนะมันหอม
เหรอ นี่แพงนะเพื่อนๆถ้าเราไปซื้อเขาย่างขายเนี่ยตัวหนึ่งรู้แต่ว่าแพงอ่ะแต่ไม่รู้เท่าไหร่หรอกเพื่อนๆ
น้ำจิ้มก็อร่อยอยู่พอดี
มามาเพื่อนๆมา แม่ขออนุญาตกินก่อนนะวันนี้เหนื่อยมากเลยเก็บครัวเพิ่งจะเสร็จนะเพื่อนๆ